สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน E-Mart นะฮะ วันนี้เราจะเอากีตาร์นะฮะนี่มาสดๆเลย มาลองเครื่องดนตรี อันนี้
อันนี้ W King ค่ะ
มีช่องต่อกีตาร์ไหมฮะ
หนูดูนะ
เดี๋ยวนะ อันนี้ มีช่องเสียบแจ็คไหม นี่นะฮะ วันนี้ลูกค้าเพียบเลยนะฮะ E-Mart เนาะ
นี่กีตาร์โดยตรงเลยกีตาร์โดยตรงเลย
ลองเสียงกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ กี่รูรูเดียว
รูเดียว
รูเดียวเหรอ
แล้วไมค์มันเป็นไมค์ลอยชัด
ไมลอย
โอ้แต่มันเป็นไมค์ลอยชัดแบบ
อ๋อ ไมลอยชาร์จแบตโอ้อยากได้ไมลอยแบบที่แบบเสียบถ่านอะ ต้องขอเปลี่ยน เพราะว่าบางทีอะชาร์จแบตอะ ตอนเราไปเล่นในตลาดนัดอะ แบตหมดเราไม่ชาร์จไม่ทันไง เราต้องเปลี่ยนแบตนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะ บางทีต้องตัดเสียงนะฮะ เพราะว่าบางเพลงมีลิขสิทธิ์นะฮะ ต้องขออภัยด้วย เอาสักขนาดนี้ก็ได้นะ พอได้ไหม คือโจทย์คือไมลอยอยากได้แบบไมลอยแบบเสียบนะฮะ เสียบ
ได้ค่ะ
นี่นะฮะ โอ้โห ลูกค้าเขามาซื้อกันเยอะแยะเลย นี่ เดี๋ยวนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา mix ด้วยนะฮะ ก็คือ mix เอา mix ไว้ควบคุมกีตาร์
ตัวนี้เป็นช่องกีตาร์
แล้วก็เสียบไมค์ได้อีก2ตัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีไมค์ลอยแถมด้วย
มีค่ะ
โอ้ เยี่ยมนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาลองกัน มีไฟด้วย ปิดไฟได้ด้วย มีแบตด้วยนะฮะ ก็คือว่าไอ้ลำโพงเนี้ยเราไม่ต้องเสียบไฟก็ได้ มีแบตด้วย มีล้อลากไหม
1 2เห็นไหมครับ ตัวนี้เสียงพูดต่างๆเลยนะครับ
มีล้อลากด้วยมีป่ะ
เวลาเราร้องคาราโอเกะ
อ๋อไม่หนัก พอได้ พอได้
นะครับ
นี่นะฮะ นี่
1 2 3 4
เตรียมเลยนะฮะเตรียมกีตาร์เลย
นะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะลองกีตาร์ได้ด้วย
ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อันนี้ อ๋อ นี่มีล้อลากด้วยนะ
แล้วนะ
อันนี้ของเชอร์แมนเลยนะฮะ
ใช่
อันนี้ของ
ให้ลองก่อน
อะไรเอ่ย
อันนี้ของ D Power
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองด้วยนะฮะ อันนี้ของเชอร์แมนนะฮะ อันนี้ของไม่ใช่ของ D Power นะ เราปิดไฟได้ด้วยไม่เป็นไร
อันนี้ของไอวา
อันนี้ไอว่า3ตัวเลย
ให้ลองเราต้องลองว่าเราชอบแบบไหน
ฮะ
เครื่องเสียงต้องลองค่ะ
โอเค อันนี้
เดี๋ยว
เสียบไมค์3ตัวเหมือนกัน
นั่นไงหนูพยายามเลือกอันที่มีกีตาร์ให้หมดเลยเพราะน้องต้องการเสียบกีตาร์อันนี้ใช้กีตาร์
มีกีตาร์หมดเลย นะ มี USB ด้วยนะฮะ
ใช่ นี่
นะ มีด้วยนะ
แต่อันนี้มี EQ เลยไง
มีคิวด้วย
แต่งเสียงเลยไง
โอเค แล้วก็เกาะบลูทูธได้ด้วย
ใช่
นะ
พี่วิทย์
อันนี้เกาะบลูทูธได้ด้วยนะฮะ
น้องจะดิดกีตาร์
นะ นี่นะฮะ ลองเสียงกันเยอะแยะเลยนะฮะลูกค้าเยอะแยะเลย ขายดีนะเห็นไหมนะ
ตัดสินใจพี่ดิ ให้น้องเอามาดูแลหน่อยเร็ว
อันนี้ไมค์ก็คือไมค์เสียบไอ้ไมค์มีใส่ฐานทั้งคู่หมดเลยนะ
มีปุ๊บเตรียมไม้ตัวนี้เตรียมไม้นี้เตรียมไม้นี้มาหน่อย
ไมค์สองตัวนะฮะ
ตัวเดียว
ฮะอ้าวทั้งหมดนี้
ตัวนี้สองตัว
อันนี้สองตัว
หนึ่งตัว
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 เอาไมค์ตัวเดียวเองเหรอ อันนี้ไมค์สองตัว อันนี้สองตัว
ถ้าเกิดสองตัวเขาจะเป็นตัวนี้เชอร์แมนรุ่นใหม่
เราอยากได้ไมค์สองตัว นี่นะ ถ้าไมค์ตัวเดียวออกไปก่อนก็ได้เอาอันไมค์สองตัว
เอาไม้สอง เราค่อยๆไปทีละอันกันนะ
เอารุ่นที่ไมค์สอง มีหลายรุ่นนะฮะตรงนี้เต็มไปหมดเลย เลือกไม่ถูกเลยต้องให้แม่ค้าจัดให้นะฮะ อันนี้ไมค์กี่ตัวไมค์ตัวเดียว
ไม้ตัวเดียว
ไมค์ตัวเดียวออก
ปุ๊บเปลี่ยนเลยมาตรงนี้เลย
เราจะไมค์สองตัว เดี๋ยวนะ
ไม้สองตัวครับ ไม้สองตัวครับ
ไมค์สองตัว
ไม่สองตัวเหมือนกันแหละ
อันนี้ก็ไมค์สองตัว เราจะเลือกรุ่นที่ไมค์สองตัวก่อนนะฮะเพราะเราต้องร้องสองคนเขาร้องพี่ชายสองคนนะฮะ แล้วก็กีตาร์สองตัว
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอา ไม่ต้องการไม้ชาร์จ
ไม่ชาร์จไม่เอาเอาไมค์ใส่ถ่านด้วยเพราะว่าเราเล่นนานบางทีชาร์จเดี๋ยวเราชาร์จไม่ทัน
อ่าฮะ
เราจะเปลี่ยนถ่านเอาเลยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปร้องนานๆ 4-5 ชั่วโมงแบตหมดอ่ะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนถ่านง่ายดี อ่ะ
ลูกหาไม้มาหมดเลยลูก
อินกีตาร์อิน
นี่กีตาร์ in ตรงนี้เราลองเสียงกีตาร์ก่อนเลย ลอง เนี่ย โอ้โหเสียงเป็นไง เดี๋ยวตรงนี้มันหลวมลูกเดี๋ยว นะ แจ็คหลวม เดี๋ยวเสียบให้แน่นเดี๋ยว อ่ะล็อกสายดี แล้วหมุนแจ็คให้แน่น
เอาใส่กีตาร์มา
โอเค
เอาใส่กีตาร์มา
โอเค
งานสุขวัญกินดองแฟนลา
โอเค
เจ้าแพงปาน สิแต่งงาน
มาแล้วมาแล้ว
พี่เบียร์มา
อ่า
ตรงไหนวะ
อ่า
ได้ เดี๋ยวแจ็คมันไม่ค่อยดี
เหรอ
ฮะ
โอเค
เดี๋ยวลอง
ไม่เป็นไร
สายนี่เลย
แจ็คเขาด้วย
ครับ
อ่ะ นี่เขามีแจ็คให้ลองเลยนะฮะ
เดี๋ยวลองแจ็คเลยครับ
แจ็คนี่ก็เครือข่ายด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะ
มีฮะ
อ๋อมี
เดี๋ยวลองเลยไม่เป็นไรสายเรามีเยอะ
เปิดไม่ได้เหรออ้าวสูตรไม่ได้แบบว่าทะลุ <laughs>
อ๋อ
โทรศัพท์
โอ้โอ้สายเป็นสายงอเหมือนกันเลยอ่ะ
อ่ะเสียบนี้เลยไม่ต้องล็อกสายอ่ะเสียบอ่ะกดลงไปกดไปตรงๆ
นี่ตัวไหนวะ
เดี๋ยวนะ
แล้วห้อยไม่เป็นไร จะได้รู้
เอานี้เสียบไว้นู่นดีกว่าเอาสายตรงมาเสียบนี้ดีกว่า
สายตรง
หัวตรง
สายตรงใช่ไหมอ่ะลองดู
สายตรงเสร็จกีตาร์
อ่ะ เสียบเข้าไปแน่นๆปั๊กเข้าไป
อันนี้
ป๊อก โป่งมันดัง
อืม
หันเดี๋ยวหัน
หรือมันอยู่
นี้
หันหัน
ใกล้กับ
อย่างนี้
หันหันโป่งหันโป่งไปทางออก
หันโป่งออกโอเค
จะได้ไม่ เดี๋ยวเข้าที่อันนี้
อ่ะ ได้ไหม ลองกีตาร์แล้ว ได้ไหม อ่า ได้ได้ เสียงโป่งมันดังโอเค เปิดดังได้ใช่ป่ะ
อยู่นี่
อ๋อมันตัวนี้ใช่ไหมกีตาร์ตัวนี้
ดังแล้วหอน
ดังมันหอนโอเค นี่ไม่เกี่ยว volume ไมค์
ใช่ครับ
volume เพลง เอโคไมค์ โอเค เนี่ยประมาณนี้พอได้ครับพอได้
อ่ะแล้วลองฟังตัวนี้ไหม
ฮะตัวนี้มันใหญ่ไปป่ะเนี่ย
แต่เสียงโคตรเพราะนะ
ฮะน่าจะใหญ่ไปใหญ่ไปฮะ
มาใหม่นะ มันแต่งในแอปด้วยนะ
โอ้โห
มันดีอย่างนึงว่าตัวเนี้ย พี่สามารถทำคลิปไลฟ์ไม่มีช่องไลฟ์เลยไง
ฮะ เหรอ มันจะใหญ่ไปใหญ่ไป โอเคเดี๋ยวลองตัวเล็กก่อนก็ได้ฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยว
ลองก่อนลองทุกตัวลองทุกตัว
ลองตัวนี้นะ
นะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเรื่อย
อันนี้มี EQ นะอันนี้ไม่มี EQ
อันนี้ไม่ใช่ EQ พี่ อันนี้เป็น volume
อ๋อเป็น volume นะแยก volume ต่างหาก ลดเสียงตรงนี้
เป็นบริเวณช่วง
volume อ่ะโอเคฮะ อ่า โอเค มันปรับเบสได้ด้วยใช่ไหม
มันเป็นของเพลงพี่
ฮะ
เบสกับกลางแหลมเป็นของเพลงครับ
ของเพลงอันนี้ของเพลง
กีตาร์จะมีแค่ volume อย่างเดียว
กีตาร์ volume อย่างเดียว
แต่พี่อยากจะให้ปรับได้พี่ต้องต่อผ่าน
อ๋อผ่าน mix
Mixer
อ๋อ พี่เขาตัวไหนก็ได้นี่ เพราะว่าพี่เขา
กีตาร์จะผ่าน mix
กีตาร์ผ่าน mix เสียงนุ่มๆ
เดี๋ยวไม่แต่กีตาร์ผ่าน mix แต่ว่าไมค์2ตัวเนาะ คราวนี้ mix จะผ่านเข้าช่องไหนฮะถ้าเกิด mix มาลองดู mix หน่อยละ
mix ตัวไหนเอา
mix ใบอ่ะ mix ใบตัวเล็กๆก็พอ
มีรูปไหม
ฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะดูหมดเลย
อ๋อจะเอา mix ด้วย
จะเอา mix ไว้ตัวไหนแนะนำพี่หน่อยเอามา
mix ไหนลองดูหน่อยสิ เดี๋ยวเราไปดู mix ด้วยนะฮะ
เก้าพอแล้ว มีการตัวนี้ก็ได้ ตัวเนี้ย
อันนี้คือ mix ใบเนาะกี่ channel เอ่ย
สองครับ
อยากได้สัก4มีไหม
สี่นี่2,900
อันนี้ mix ใบเนาะ
ใช่ครับ mix ไป
4ตัวไหน4ไหน
สี่ channel สองกับสอง
อันนี้2อ๋อ2 2นี่อันนี้คือ2ตัวนี้
ใช่ ใช่ครับ
2 2
แต่ที่จริงมันก็เรียกจะสี่ channel กับหก channel มันก็จะเป็น line in สองสี่
แล้วเดี๋ยวไปเข้าลำโพงตรงช่องไหนฮะ
ใช้เป็นสายตัว phone ครับ phone ออก
ออก
3.5
ไปแล้วไปเข้าตรงนู้นไปเข้าช่องไมค์
ไปเข้า line in 3.5 AUX
line in หรือเปล่า
AUX
AUX
ครับแจ็คเล็กกัน
อ๋อต้องมีหัวแปลง
ไม่ต้องแปลงเป็นสายโดยตรง
ชุดนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น mix ใบนะฮะก็คือว่าเดี๋ยวเราไปเพิ่มเนาะ
สอง channel
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวไหนออกเอาออกจาก mix
เอาจาก mix ครับ
เอาจาก mix คือตัวไหนตัวนี้ออกจาก
ตัวนี้
mix
ครับ
แล้วไปเข้าตรงนี้ line in
เข้าที่ลำโพงใช่ครับ
อ๋อโอเค ไอตัวนี้ฮะ ไอตัวเนี้ยแล้วไอตัวนี้2 channel
อันนั้นเป็นไมค์ในตัวด้วยครับ
อ๋ออันนี้2หมดเลย
ใช่ครับ
มี4ตัวเดียว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองเอาตัวนี้แล้วกัน4อันนี้เสียบไฟเนาะ
เสียบไปครับเสียบไป
อันนี้สาย line in เดี๋ยวไปดูวิธีต่อด้วยนะฮะ